ก็สวัสดีวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นะก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยตอนนี้เราก็มากับรถด่วนขบวนที่ 14 นะก็เคลื่อนออกจากสถานีลำพูนเจ้านะครับผมลำพูนนี้ก็มีเหตุการณ์นะครับมีเหตุการณ์ที่จะต้องรอผู้โดยสารเขาว่าผู้โดยสารนะขึ้นรถไม่ทันที่เชียงใหม่นะขึ้นไม่ทันนะมาไม่ทันนะหรือที่เขาเรียกว่าตกรถนั่นเองนะแต่คราวนี้นะครับผมเขาก็ได้รับแจ้งมาว่าผู้โดยสารนะนั่งรถมานั่งรถตามมาฉันก็ไม่รู้แล้วนะว่านั่งรถอะไรตามมาอย่างไงนะครับผมนะก็ทำให้ขบวนรถช้าไป2 นาทีก็ไม่เป็นไรแล้วนะในส่วนตัวของฉันไม่เป็นไรแล้วนะครับผมยังไงก็ได้สำหรับตัวฉันยังไงก็ได้สำหรับตัวฉันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ขอนะครับว่ามาให้ทันมาก่อนเวลานะมารอดีกว่ามาตกรถตกลาอย่างนี้นะเพราะว่ามันก็จะมีผู้โดยสารอีกเป็นร้อยชีวิตที่รอท่านอยู่นะรอท่านอยู่นะนี่มันดีว่ามันช้าแค่นิดแค่หน่อยนะถ้าเกิดช้ามากกว่านี้นะเขาก็ต้องให้รอนะครับต้องให้รอนะครับรอจนกว่าแกจะมานั่นแหละนะทีนี้ผู้โดยสารอีกเป็นร้อยๆชีวิตแล้วนะเขาก็ต้องให้เกียรติเขานะเอ้าใครมายืนถ่ายรูปขวามือนะเฮ้ตรงนะใต้สะพานนะใต้สะพานนะ ต้นดักยิงนะอันนี้เราก็มากับรถด่วนขบวนที่ 14 นะเชียงใหม่กรุงเทพนะฉันก็จะให้แกดูมุมมองนะหน้ารถไฟคุยกับไปกับฉันในช่วงนะลำพูนหนองหล่มศาลาแม่ทาทาชมพูจนถึงสะพานทาชมพูตอนนี้เราก็มาเจอ ตอนนี้เราก็มาเจอนะครับผมนะดาราแห่งลำพูนนะครับผมนะขาใหญ่แห่งลำพูน นะครับผมนะผู้ชื่นชอบนะรักในการถ่ายรูปรถไฟนะครับผมนะก็ขอบอกขอบใจขอบคุณมากนะครับคุณนะฮะ FC คนนี้นะครับผมนะหน้าลำไยก็เอาลำไยเอามาให้เป็นรังเลยนะครับผมคราวก่อนก็ไส้อั่วโอ้โหกินไม่หวัดไม่ไหวนะครับผมนะอันนี้ก็เลยมีมะม่วงให้เขาไปนะ1 ถุงนะครับผมนะก็โอ้เบาไม่ได้นะครับผมเบาไม่ได้นะจะเบาคุยทักทายแกเล่นมารอตรงทางขึ้นนะเป็นทางขึ้นเนินทางขึ้นเขาอย่างเงี้ยนะครับผมนะโอ้นะก็เล็งไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ดิเบาไม่ได้ถ้าเบานะมันติดเขานะครับผมนะก็สวัสดีนะครับผมเลยแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้รู้จักนะได้รู้จักกันนะครับผม ตอนนี้เราก็ออกลำพูนมาแล้วนะเดินสถานีต่อไปก็คือหนองหล่มสว่างลำพูนหนองหล่มเนี่ยก็จะเป็นทางนะมีป่าคงป่าเขาในช่วงนี้จากลำพูนไปถึง ทางลำพูนเนี่ยมันก็จะเป็นเขาสลับกับทุ่งนาที่สวยนะครับผมนะถ้าเป็นหน้าอื่นเช่นหน้าฝนที่มีเมฆฝนหรือว่าเป็นหน้าหนาวหนาวนะอาทิตย์กำลังอัสดงเย็นๆนะครับผมมันจะสวยงามมากนะอีวันนี้แดดมันแรงนะครับแดดมันร้อนมันก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับผมหน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนนะครับผมก็แต่ สวยงามไปแล้วแต่หน้านะครับผมแล้วแต่หน้านะครับผมอาการดีนะการดีแล้วนะครับผมนะการดีแล้วอย่าข้ามกันมานะจ๊ะ เห็นไหมครับผมนะก็มีภูเขาสลับขวามือก็เหมือนเป็นรีสอร์ทนะขวามือนะเห็นมีฝรั่งมาเที่ยวกันเต็มเลยนะก็ไม่รู้ว่าแถวนี้เขามีอะไรนะครับผมก็เห็นมีแต่เขาแล้วก็เป็นคล้ายๆเวิ้งเต็มไปหมดนะครับเป็นคล้ายๆแบบเขาล้อมรอบนะครับเขาล้อมรอบนะครับผมนะก็ฝรั่งนะคงต่างชาติเขาคงอยากมาเที่ยวกันนะเอ้าเขียวดีนะครับผมนะหนองหล่มนี่ก็ผ่านนะครับไม่จอดรถด่วนของเราก็จะผ่านหนองหล่มศาลาแม่ทาทาชมพูนี่ไม่เคยจอดไม่จอด
กันดี
ครับ เอาเด็กน้อยวิ่งข้ามไปข้ามมากันทำไม
ว่าอย่างนี้นะครับ บ้านอยู่ติดรางรถไฟก็ไม่ดี
หนองหล่ม
บ้านอยู่ติดทางรถไฟก็ไม่ค่อยดีนะเด็กน้อยวิ่งซนนะ
เด็กน้อยวิ่งซน
นักเรียนอันตราย
ครับนี่เราก็ผ่านสถานีหนองหล่มนะก่อนเข้าสถานีหนองหล่มก็จะได้ยินเสียงนะว่าเด็กน้อยนะข้ามไปข้ามมาทำไมเพราะในระยะสายตาของเราเนี่ยเราเป็นพนักงานขับรถนะเป็นทั้งมีทั้งเครื่องเนี่ยเราจะมองเห็นนะเราจะมองเห็นไกลๆเลยแก ดูคลิปบางคนอาจจะมองไม่เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมาบอกไหนไหนอีกอ้าวเตือนจำกัด50นะเดี๋ยวบอกไหนไหนไม่เห็นเลยคือฉันทำงานตรงนี้เกินมีความชำนาญแล้วสามารถที่จะมองนะครับผมนะมองแล้วก็ดู กะระยะดูลักษณะต่างๆโดยการคาดคะเนได้ว่ามันเป็นยังไงนะจากการเข้าสถานีหนองหล่มเมื่อกี้ก็จะมีเด็กข้ามนะข้ามแล้วก็ยังคุยบ่นกันว่าข้ามไปข้ามมาทำไมแล้วยังพูดเลยว่าเนี่ยเวลาเราอยู่ใต้สถานีเนี่ยสิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือเวลามีลูกมีเต้านะกลัวมันมาเดินเล่นแถวรางรถไฟเดินข้ามไปข้ามมาเนี่ยแหละเนี่ยในสิ่งที่เรากลัวนะครับผมนะหลังจากผ่านสถานีหนองหล่มแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่สถานีนะครับผมศาลาแม่ทาซึ่งก็จะผ่านเหมือนเดิมนะครับก็วิวทิวทัศน์แถวนี้ก็จะเป็นป่าๆนะแต่เลยป่าไปนี่ก็จะเป็นพวกต้นลำยงต้นลำไยนะครับผมนะต้นลำไยเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าดินดีหรืออะไรยังไงนะเขาปลูกกันได้ผลผลิตดีมากเลยนะเดี๋ยวปีนี้ว่าจะหาลูกใหญ่ๆกลับบ้านสักโล2โลเนาะนะอยากได้แบบลูกใหญ่ๆคือกินโดยทั่วไปมันก็กินได้เดี๋ยวนี้มันอายุมากแล้วกินมากไม่ได้นะครับกินมากไม่ได้แต่เวลาอยากกินก็อยากกินให้มันดีๆไปเลยนะครับผมกินให้เต็มปากเต็มคำไปเลยนะครับผมนะใครอยากกินลำยงลำไยก็มานะสายนงสายเหนือจะรอให้ถึงหน้ามันก่อนนะครับผมนะเอาการดีนะครับผมนะแถวนงแถวนี้เขาก็มีเซเว่นนะครับที่นะก็มีความเจริญนะครับไม่ต้องกลัวไปที่ไหนตอนไหนก็โอ้โหเซเว่นเต็มไปหมดนะครับผมนะ นะหลังจากผ่านเนินมาก็จะเป็นทุ่งนาเลยใช่ไหมเริ่มเป็นทุ่งนาแล้วแกคิดลองหลับตาดูสิครับผมหลับตานะหลับตาดูคิดว่าตอนหน้าฝนนะมันจะหูเขียวไปหมดนะมันจะเขียวแล้วก็เป็นโค้งนะมีเครื่องกั้นโค้งแถวนี้จะเป็นหรือจะเป็นนาเกี่ยวข้าวท้องทุ่งนานี่ก็จะเหลืองไปหมดนะเพราะฉะนั้นเวลาออกจากเชียงใหม่มาไม่ใช่ว่าจะต้องจะนอนอย่างเดียวนะดูนู่นดูนี่ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังบ้างแล้วก็
อ้าวไม่ลงเลยนะ ใช่ไหม
ใช่ปะ ไอ้คนไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ป้ายป้ายป้าย
ไม่ใช่ว่ะ เหมือนคนยืนเลยว่ะ
เนินอ่ะเราไม่เห็นอ่ะเนาะเห็นด้วยว่าหัวเสื้อขาวอ่ะ ลำไยกะโหลกแล้วมันลูกใหญ่ ว่าผมเส้นผัก
ครับผมหลังจากเราที่ผ่านสถานีศาลาแม่ทานะครับผมก็จะได้ยินเสียงเหมือนเดิมนะว่าเหมือนมีคนยืนอยู่นะครับผมนะขนาดฉันมีความชำนิชำนาญกันนะมันก็มองคล้ายๆคนคล้ายๆคนแล้วจะก็เปิดวีนนะปิดคำบังคับการลดความเร็วลงนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมไปมาอ้าวไม่ใช่นี่นามันก็เป็นนู่นเป็นนี่แต่เนี้ยเราก็ต้องมีความระมัดระวังก่อนนะครับผมนะอ้าวการดีการดี ตรงนี้เขามี งานกันนะครับผมมีงานนะวัดนี้วัดสวยงามมากเลยนะครับผมสวยสวยมากงามมากเลยตอนนี้มีงานนะครับผมนี่นะชาวบ้านเขาก็กลับมาเที่ยวงานประจำบ้านเขานะใครบ้านอยู่แถวนี้ก็อย่าลืมกลับมานะว่าบ้านแกมีงานเนี่ย
55ครับ
ฮ่า ทาชมภู
นี่ ครับดี
ครับผมเมื่อกี้เราก็ผ่านสถานีทาชมพูเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปผ่านสะพานทาชมพูนะครับผมนะสะพานสถานีทาชมพูซึ่งเป็นสะพานที่สวยงามอย่างนะสวยงามมากเลยนะครับผมในยามเย็นนะครับผมนะนี่ก็มากันแล้วนะครับผมนะ อยู่ทางขวามือนะครับผมนะใครมากระบวนนี้ก็จะเพิ่งหลับเพิ่งนอนนะเตรียมกล้องไว้ถ่ายนะครับผมเนี่ยนี่เราก็ต้องเบานะครับผมนะและชักหวีดนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามีนักท่องเที่ยวอะไรมาถ่ายรูปหรือเปล่านะข้างหน้านะครับผมเราก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนโอ้โหยืนเต็มเลยซ้ายมือเห็นไหมนะยืนกันเต็มเลยครับผมอ้าวสโลให้ดูเป็นไงเอ้ยมายืนกันไม่กลัวรถไฟ มั่งเลยหรือไง โอเคนะครับผมนะก็สำหรับรถด่วนขบวนที่4นะครับผมนะเชียงใหม่กรุงเทพช่วงลำพูนหนองหล่มศาลาแม่ทาทาชมพูสะพานทาชมพูนะครับผมแล้วก็มาพบมาเจอกันใหม่นะครับในช่วง